พ่ออีแม่ผู้เพิ่นมีใจใสศรัทธาอยู่ในบุญในธรรมอยู่ในศีลในทาน บ่ขาดมีแต่ความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยให้ถือเลขถือหวยสุผู้สุคนเด้อ แต่ว่า ลำไฟเหียลำแห่งที่หอดเลี้ยง นะเกลือเคยเข้มมากับกลายเป็นเปรี้ยว พอแห้งอยู่
ยาย
ร้อยคนตีกันก็ได้เนาะร้อยคนหักกันก็ได้เนาะปากน้อยๆนี่สำคัญแต่เลย ตัวให้เพิ่นมาท่านก็ได้แน่ <laughs> อันนี้ก็บ่แม่นจากหลักหรือทำนองอันนี้ลงท่านกินได้เลย หักมาเลยกินหักมาเลย บ่เป็นหยังเพิ่นเอามาให้กินพอแห้งหรอก กินนั่ง สองงานสองเจ้าภาพสองงานเพิ่นว่า
ขอบคุณพี่น้องจากเทพพยัคฆ์ครับ เป็นบุญเป็นกุศล ครับ
สองเจ้าภาพเทิงน้ำอัดลมเทิงโอ้ย
จากเทพพยัคฆ์โอ้จะเป็นดี
เว้าบ่เบิดมันหลายแนวหลายอัน
ไปเฮ็ดหยังกับจะเรื่องลุงเรื่องเนาะครับเป็นไอติมขายตลอดแล้วเนาะ
ลูกหลานเว้าบ่เบิดก็ขออนุโมทนานำเด้อ
โอ้ดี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 
เจตนาเนาะ
สมบูรณ์
ลูกให้หลานได้เบิ่งเป็นตัวอย่าง
ขอบคุณพี่น้องเจ้าภาพโรงทานครับ
เด็กน้อยจื้อเด้อย่าว่าบ่จื้อเด้อ
มองนี่นี่
อันอีแม่กูพาเฮ็ดจังสี่ตัวอีแม่ใหญ่กูพาเฮ็ดจังสี่เด้
กล้วยฉาบกล้วยแขกเนาะ กล้วยแขกครับกล้วยแขกกล้วย
มันเว้าอยู่เด้
สุดยอด
ผู้เว้าแต่กี้เป็นเด็กน้อยก็คือกันแหละอีพ่อใหญ่กูพาเฮ็ดจังสี่ตัวอีแม่ใหญ่กูพาไปวัดเพิ่นสิว่าจังสี่เพิ่นสิว่าแสหีบเอาได้
ไอติมเรากำลังจะเสิร์ฟเลยบัด สมบูรณ์ไขสาร อันนี้น้ำดื่ม
<laughs>
น้ำแข็งเครื่องดื่มทุกอย่างครับของแม่สมบูรณ์ไขสารพร้อมลูกหลาน
โอ้คือเว้ารั่วคักแต่ว่า
แม่สมบูรณ์ไขสารพร้อมลูกๆและหลานทุก
บ่กินไก่อิ่มมื้อนี้บ่กินไก่อิ่ม
ภาพลูกท่านเพิ่น
อิ่มในหัวใจนี่กินข้าวต้มดังน้ำเพิ่นสองอัน บัดนี้ก็กินแต่ไอศกรีมเนี่ยพะนะ มีสุอย่างสุแนวมื้อนี้ยินดีบริการทั้งกล้วยทอดทั้งน้ำอัดลมทั้งตัวอย่างสุแนวบ่ได้ย่างออกไปหาเบิ่งอยู่แต่ทางในศาลาเป็นจังไดเนาะไปหาเบิ่งกันนะ คือหัวหนองสิมกับบ้านเราอยู่หนองสิมเนาะ ครับ ผมกับมารักษาเพิ่น อันนี้ก็ขออนุโมทนานำ ญาติพี่น้องอีพ่ออีแม่ ที่มีใจใส่ศรัทธาใจบุญใจกุศลคิดดีทำดี มื้อนี้ลูกหลานก็ดีอกดีใจมีแต่แนวดีๆมื้อนี้ คัก คักสาธุ เดี๋ยวให้
ก็ขออนุญาตสื่อสารแค่เฉพาะเจ้าภาพโรงทาน นะครับเจ้าภาพโรงทานเฮาที่นำโรงทานแต่โลกแต่คณะมา ถ้าประกาศก็ทั่วถึงจังใดก็ค่อย สื่อสารกับลูกกับหลานกับฝ่ายประชาฝ่ายประสานงานเนี่ยนะครับเนาะต่อไปด้วยคุณคำนึง วงเพ็ญคุณยุทธนาวงเพ็ญคุณณภัสสรวงเพ็ญ คุณ นับบี้วงเพ็ญ คุณลพีพัฒน์วงเพ็ญนะครับนะลูกหลานครอบครัววงเพ็ญครับ คุณหน่อยโพไผ่ คุณน้อง พี่น้องที่นำซ่องบอกบุญซ่องกฐินในโอกาสพ่อพยาบาลเฮ้านะครับพ่อผู้ซอยในพื้นที่ พอคณะกรรมการนะครับ ขอบคุณทีมงานร่วมท่านคณะกล้วยแขกแม่แดงเด้อ หมู่หนึ่งแม่แดงแม่พุ่มแม่รุ่น คนโบราณ แม่แดง แม่รุ่น แม่แมวพี่แมวนะครับ พี่สวย โอ้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สมัยนั้นนะครับ อาจารย์องค์แรกมาอยู่กับหลวงพ่อถาวร นะครับเนาะต้องติดจำได้ มีกุฏิหลังเดียวน้อยๆอยู่ต่างป่า จนพัฒนามาณปัจจุบัน พระอาจารย์ทวี ผลาอานิสงส์บุญกุศลต่าง ท่านในแง่บ่เห็นเลย พี่น้อง
อันนี้กองหลังครับกองหลัง
ค่อยๆใจเย็นครับ
โอ้เป็นแม่ครัวครับนี่ก็ เลียวดังคนหนึ่งเนี่ยก็
ขอบคุณสำหรับร่วมงานครับทุกคน
อ๋อครับ ตั้งแต่ทำเลียวนี่ไม่ค่อยมีเวลาทำส้มตำเลยนะ
ขอให้ร่วมงานทุกคนทุกท่าน
โอ้ เหรอครับ
เป็นผู้ที่มั่งคั่งด้วยโภคทรัพย์
อ๋อ โอ้แม่คอเลียวนะเนี่ย
ของท่านใน ตลอดไปนะครับ
เลียวกำลังดังครับเนี่ย
นำด้วย
เลี้ยงวัวก็ถ่าย
มั่งมี อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปครับ
แต่ก่อนฉายาเนี่ยก็คือส้มตำร้อยครกเนาะ คือเก่าบ่
ขอให้เกิดชาติในภพใดให้เป็นมหาเศรษฐี
คือเก่าครับเจ้าเดิมครับ
อัคร
ตอนนี้เป็นคนดังแล้วครับเป็นคนดังแล้ว
มหาเศรษฐี เป็นผู้ห่างตามี
เป็นคนดังแล้ว
ทุกภพทุกชาติตลอดไป
ตอนนี้เป็นทีมงาน
นี่คือ ความเชื่อศรัทธา
ดังไฟ
หานะครับนี่คือความเชื่อของชาวพุทธเฮาเป็นหลักนะครับอนุโมทนาบุญนำทุกท่านครับโดยความเคารพยิ่งต่อไปเช่น มหาเอกไปไหนนอ จันมหาโป้โต๊ะพิษเพียนลงท่านไหนพระเอ่ยซื้อเอ่ยท่านขออยาก ประสานเอาซื้อมานะครับขอบคุณหลายๆครับ
9:45 55โอ้แม่ครัวเด้ออีแม่มาแต่งผ้าเขาไก่เพี้ยนละอีกชั่วโมงหนึ่ง เออ เบิ่ง บุญกุศล บุญกุศลสั่งภายหลังแต่ศาสตร์ก่อนเลยได้มาพบพ่อศาสตร์นี้ ที่เฮ็ดถ้ำบุ้ย นี่ล่ะบุญเอามาบุญมาต่อบุญเนาะมีบุญเอามาต่อบุญ เอาบาปต่อขอขอบคุณขอบคุณสาธุขอบคุณอยู่นี่ล่ะเบิดมือ ขอขอบคุณขอบคุณกันอีหลีเนาะเบิ่งแย่งกัน ไม่มีคำอื่นใดเพิ่นเอิ่นว่าไม่มีคำอื่นใด ไอ้ไล่มาฟองให้ เขากระซ้ำมันเถาะเพิ่นว่าแต่ ให้พ่อแต่แนวดีๆอันแนวบ่ดีกะอย่าจะให้เห็นให้พ่อเด้อผู้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในมื้อนี้ก็ได้ ผู้ขาเสียอ้างเอาคุณพระพุทธเจ้าหาองค์เก่าคือพระกกุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโป และพระโคตโมและพระศรีอริยเมตไตโยจงมาซอยเบิ่งซอยแย่งจับอันนั้นใบอันนี้คนละเล็กละน้อยก็ให้มีความสนุกความสนุกสุขสำบาย
แซ่บบ่
ความเจ็บไปก็บ่ฟังแต่ก็ขึ้นไปจังใดดอกกระตุ้งยันผลเพิ่นว่าแนวมันมีปีกเนาะ มันก็สิขึ้นไปได้ตัวหัวกับแม่มันเลย
รายนามเจ้าภาพ ร่วมทำบุญโลงท่าน นะครับอันนี้มาพูดปักเง่าเลย ขออยากอ่านคือ รวดเร็วหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คณะเจ้าภาพลงท่านทำบุญ ชุดใหญ่โลงใหญ่เขียนไล่ชื่อมาให้ นี่ พอจะรุ่น